คะ
ค่ะคุณพิมพิมลคุณจิรชาตาคะการจัดกิจกรรมปีใหม่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในปีนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะเน้นการจัดกิจกรรมที่ให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน้าแนวโดยของที่นำมาทำบุญในวันปีใหม่ในครั้งนี้นะคะก็จะนำไปมอบให้กับทหารทั้งหมดนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจค่ะ ชาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งพิธีจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายบริเวณหน้าศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ผู้มาร่วมงานส่วนใหญ่บอกว่าตั้งใจมาทำบุญเพื่อเริ่มต้นปีใหม่และขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาชาวอำเภอกันทรลักษ์ต้องเผชิญกับเหตุสู้รบไทยกัมพูชาบ้านเรือนประชาชนถูกระเบิดเสียหายมีชาวบ้านบาดเจ็บและเสียชีวิตจึงอยากขอให้ปีนี้เหตุการณ์สู้รบมีข้อยุติและส่งพลังใจให้ทหารที่ปกป้องอธิปไตยค่ะ
ที่ผ่านมาเราพบแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทุกคนหวาดกลัวหวาดผวาแต่ว่าเราอุ่นใจตรงที่ว่ามีทหารแนวหน้าที่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อพวกเรา เราก็อบอุ่นแล้วก็เป็นกำลังใจในส่วนที่ชาวบ้านอำเภอกันทรลักษ์จะสนับสนุนได้ก็คือส่งกำลังใจไปช่วย แล้วก็พร้อมที่จะเป็นพลังผลักดันให้ทหารเขามีกำลังใจยิ่งขึ้นนะคะ ก็ภาวนาในปีนี้ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายได้ผ่านพ้นไป แล้วก็ให้ทหารของเราได้กลับสู่อ้อมอกของครอบครัวอย่างอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย
นอกจากพิธีทำบุญตักบาตรนะคะภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมร้องเพลงชาติไทยเพื่อสดุดีและให้กำลังใจทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยส่วนของที่ชาวบ้านนำมาทำบุญนะคะก็จะมีการนำไปมอบให้กับทหารที่อยู่หน้าแนวทั้งหมดค่ะส่วนบรรยากาศวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในอำเภอกันทรลักษ์เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีการจัดกิจกรรมนะคะมีเพียงการประดับไฟเป็นรูปธงชาติและตกแต่งสถานที่บริเวณศาลหลักเมืองมีประชาชนมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกส่วนการจุดพลุดอกไม้ไฟนะคะแม้จะมีการขอความร่วมมือแต่ก็พบว่ามีการจุดพลุบางจุดแต่ก็ไม่มากเหมือนเช่นทุกปีค่ะ
สวยมาก
ที่นี่เขาประดับสวยทุกปีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ๆ ประดับทุกปีค่ะ
อืมแต่ปีนี้เห็นว่าเป็นธงชาติไทยอันนี้มันสื่อถึงอะไรอะคะ
ธงชาติไทยก็หมายถึงว่าเราคนไทยอะเนาะ ก็ให้กำลังใจกันนะคะ ทั้งพวกทหารทั้งประชาชน
ให้กำลังใจ
ทั้งพวกที่อพยพและไม่ได้อพยพแล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ในส่วนของเราเองที่เป็นชาวกันทรลักษ์เนี่ยยังกังวลในเรื่องสถานการณ์ไหมคะ
ก็แอบกังวลอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ยังไงล่ะ
ไม่
อยู่ใน
<chuckles>
ไว้ใจ
พื้นที่ใกล้ๆ
ใช่ ๆ ๆ มันเราก็ได้ผลกระทบอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ชาวบ้านตามแนวชายแดนอำเภอกันทรลักษ์นะคะก็มีการเดินทางกลับเข้าชุมชนแล้วเกือบร้อยละแปดสิบ บางส่วนยังพักอาศัยอยู่ที่บ้านญาติในต่างอำเภอนะคะเพราะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์แม้จะมีการเจรจาหยุดยิงเพราะในพื้นที่นะคะอยู่ในแนวปะทะถึงห้าจุดทำให้ยังวางใจในสถานการณ์ไม่ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะในชุมชนติดแนวปะทะนะคะที่มีลูกหลานเดินทางกลับมาในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะภายในชุมชนเองค่ะก็ไม่ได้มีการจัดกิจกรรมสังสรรค์หรือว่าเลี้ยงฉลองกันนะคะเพราะว่าในพื้นที่เองค่ะก็ยังคงอยู่ในห่วงของการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าในช่วงกลางคืนเองก็ยังพบโดรนที่บินเข้ามาในพื้นที่ค่ะคุณพิมพิมลคุณจิรชาตาคะ
ขอบคุณคุณพจนีค่ะ
ขอบคุณค่ะขณะเดียวกัน